เพชร โพธารามกลายเป็นคนหูดับร้องเพลงไม่ได้ไร้คนจ้างงาน นักร้องลูกทุ่งดังในอดีตเพชร โพธารามหรือจดแย้มศิริเจ้าของเพลงดังอย่างตชด.ขอร้องและรักคนชื่อน้อยชีวิตตกยากลำบากหลังรถชนทำให้หูตึงส่วนภรรยาก็ไม่สบายชีวิตขัดสนไม่มีรายได้ต้องทนอยู่ไปวันๆรับจ้างร้องเพลงก็ไม่มีใครจ้างเนื่องจากพิษโควิดวอนแฟนเพลงช่วยจ้างร้องเพลงเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพวอนอยากเจอบิณฑ์บรรลือฤทธิ์สักครั้งอยากให้ช่วยรักษาหูซึ่งที่บ้านของนักร้องดังลูกทุ่งฉายาเพชร โพธารามที่โด่งดังในยุคพุ่มพวงดวงจันทร์ปัจจุบันมีอาการหูตึงเพราะประสบอุบัติเหตุใช้ชีวิตอยู่คู่กับนางวัสนาแย้มศิริอายุ 62 ปีมานานหลายสิบปีจนภรรยาล้มไม่สบายเดินไม่ได้จึงใช้ชีวิตกินนอนอยู่ใต้ถุนบ้านมานานกว่า 5 ปีจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่มีใครจ้างงานจนขาดรายได้ต้องอาศัยเบี้ยยังชีพและเบี้ยคนพิการรวมกัน 2,800 บาทใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนทุกวันนี้อาศัยซื้อกับข้าววันละ1ถุงกินด้วยกัน3มื้อเพื่อเซฟเงินไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลทำให้ทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างลำบากนางวาสนาภรรยาเล่าทั้งน้ำตาว่าตั้งแต่สามีประสบอุบัติเหตุทำให้มีอาการหูตึงหนักๆขณะถึงขั้นคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องตนจึงได้เป็นล่ามให้ส่วนตนเองล้มไม่สบายซึ่งช่วงนี้งานไม่มีเลยทำให้เดือดร้อนมากเพราะไม่มีรายได้สมัยก่อนยังขายของได้มีงานร้องเพลงเข้ามาบ้างแต่พอเกิดไม่สบายทำให้ตนกับสามีเดือดร้อนอย่างหนักจะไปหาหมอก็ลำบากจะหาซื้ออะไรกินก็ลำบากเพราะไม่มีเงินขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ